ความเป็นผัดฉามากๆจะกินไหวเหรอข้าวนี่ไม่ต้องกิน <laughs> มาอุทัยต้องกินปลาก็เลยมีแต่ปลา
ของเราไม่แพงนะคะพี่ปลาจะผัดในจานละ100เอง
อิ่มไหมแม่ กินขนมอีกปลาแรด สวยดีนะ แต่เราก็สักการะท่านเรียบร้อยไหว้เรียบร้อยก๋วยเตี๋ยวไก่ท้าพิสูจน์ หมูโคตรข้นอ่ะ ส่วนห้องน้ำก็ ห้องใครห้องมันก็ตามชื่อ ห้องหนึ่งนี่นะจ๊ะ มีผ้าเช็ดตัวให้ แล้วก็มีไดร์เป่าผม ตู้เย็น สรุปว่าเราได้สั่งเป็นปลาแรด ตัวหนึ่งเนี่ยเขาบอกว่า แบ่งครึ่งได้แล้วก็เอาครึ่งหัวเนี่ยเอาไปทำนึ่งซีอิ๊ว ครึ่งหลังมาทำราดพริก มีปลากายที่ว่าถ้ามาต้องกินเพราะว่าใช้ปลากายแท้ๆไม่ผสมปลาอื่นเลย เราก็สั่งปลาคัง ผัดฉ่าปลาคังเราก็สั่ง ปลาเนื้ออ่อนทอดกระเทียมอันนี้คือซี่โครงทอดกระเทียมอีกเหมือนกันตระกูลทอดกระเทียมนะคะชอบกินของทอดๆค่ะ เดี๋ยวก็ไปดู หน้าตาอาหารกันว่า มาอุทัยธานีต้องมากินร้านนี้ค่ะศาลาโค้ก มาแล้วนะจ๊ะซี่โครงทอดกระเทียม มีความเค็ม ไม่ได้เค็มเยอะนะคือเขาไว้กินกับข้าวแล้วมันก็กำลังจะกำลังดี คือ จะบอกว่ามีห้องแอร์นะแต่ว่าคนเยอะมาก <laughs> มาแล้วทอดมันปลากาย มาดูเนื้อดีกว่ามาดูเนื้อ ให้ดูความเหนียว เหนียวนุ่บเลย จิ้มที่นี่เป็นใส่หอมแขกที่ทานเบลอเลย อร่อย เหนียวจริง กลมกล่อมอร่อย โอ้ร้อน ผัดฉ่ามาแล้ว ปลากดคัง ผัดฉ่า ที่นี่มาจานใหญ่ใหญ่หอมฉุยขึ้นมาเลย ทำรสชาติดีนะ น่าจัดจ้านถึงความเป็นผัดฉ่ามากๆ อร่อยอร่อยอร่อย อันนี้เป็นปลาเนื้ออ่อนทอดกระเทียมนะจ๊ะ กระเทียมอย่างกรอบอ่ะ อร่อย กรอบ กินได้ทั้งตัว โอ้ย ครับ ปลาแรดนะจ๊ะที่บอกว่า1ตัวแบ่งครึ่ง ครึ่งหนึ่งทำ นึ่งซีอิ๊วโหนี่ตัวใหญ่ไปปะเนี่ย กินยังไงหมด ปลาแบบดูสดน่ากิน สดมาก ยังขายครึ่งตัวหลัง จะกินไหวเหรอข้าวนี่ไม่ต้องกิน <laughs> ต้องกินแต่กับ นี่เมนูนี่ ไปทางปลา <laughs> มาอุทัยต้องกินปลาก็เลยมีแต่ปลามีหมูแทรกมาหน่อย ทั้งหนึ่งอัน เดี๋ยวเรารอ ราดพริก ตอนแรกจะสั่งฉู่ฉี่ด้วย แต่ก็บอกคล้ายๆกันค่ะฉู่ฉี่กับราดพริกแสดงว่าราดพริกที่นี่น่าจะเป็นใส่เครื่องแกง โหนี่คือส่วนหางนะคะมันจะชิ้นใหญ่ไปไหนเนี่ย ราดพริกที่แบบใส่พริกแกง รสชาติดีเป็นแบบ หวานๆหน่อย แล้วก็เครื่องแกงถึง อร่อย ชอบ อร่อยมาก เครื่องแกงอร่อย ร้อนนะ ดีนะวันนี้ฝนไม่ตก ขอตัวกินก่อนนะคะ อร่อยมาก
I'm going, going, going crazy. I'm going, going, going crazy. 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. I'm going, going, going crazy, yeah.
เดี๋ยวค่อยดูตอนราคามาอีกทีนึงอะเพราะว่าถกกันว่าไอ้ปลาตัวใหญ่เนี่ย จะกี่ตังก็ไม่รู้นะคะ สุดท้ายคือห่อกลับบ้าน3อย่างไม่ไหวอิ่มจานใหญ่มากเลย แล้วยังเหลือปลาแรดปลาแรดที่นี่แบบสด แล้วก็เนื้อดีเนื้อแน่น อร่อย มื้อนี้นี่ฉลาด เราจะฉลาดขึ้นนะคะ มีแต่ปลาทั้งนั้นเลย ปลากดคัง ปลาแรด ปลาแรด ปลากาย ปลาเนื้ออ่อน
สวัสดีค่ะ
<laughs> สวัสดีค่ะ
อาหารอร่อยไหมจ๊ะ
อร่อยมากค่ะ
อาหารได้ครบยังคะพี่
ครบค่ะ แล้วก็สั่งเก็บตังค์แล้วค่ะ
อ๋อสั่งเช็คบิลไปแล้วเหรอ
อิ่มมาก
แล้วเหลือเยอะเลยไม่อร่อยเหรอคะ
ไม่ใช่ไม่อร่อยค่ะ อิ่ม
เยอะ
สั่งมาเยอะไปครับ
เดี๋ยว
<laughs> สั่งไป
อาหารของเราค่อนข้างตัวใหญ่นะพี่นะตัวหนึ่งจะแบ่งทำอาหารได้สองอย่างแล้วของเราไม่แพงนะคะพี่ปลาแต่ผัดเนี่ยจานละ100เองแบ่งเป็นสองเมนูนะพี่380ปลาของเราตัวกิโลกว่านะคะ แล้ว
380นี่คืออย่างละ380
ตัวเนี่ยสองอย่างเนี่ย 380ตัวหนึ่งค่ะแบ่งทำสองเมนูแค่
ตัวหนึ่งค่ะพี่ แล้วก็ไม่คิดค่าทำ
ก็เนี่ยคิดรวมไปหมดนี่เลยค่ะพี่ 380
โอ้ราคา
จ้ะแล้วก็อะไรทอดมันก็จานละ100ปลาเนื้ออ่อนก็280ก็ประมาณครึ่งโลพี่แล้วก็ผัดฉ่าก็100เดียวซี่โครงก็100ข้าวเปล่าจานละ10
มิตรภาพ ค่ะ
บาทพี่ลองอ่านดูนะ มันบ้านของเราเองนะพี่เราก็เลยขายอาหารได้ถูกแต่ละจานจานใหญ่ๆ <laughs> พี่วันเนี้ยวันหน้าถ้าพี่มานะพี่สั่งปลาแค่ครึ่งตัวอีกครึ่งหนึ่งไม่ต้องก็ได้เดี๋ยวเราไว้ขายคนอื่น
อ๋อสั่งแค่ครึ่งเดียวก็ได้ น้องก็ไม่ได้บอกไงนะบอกว่าตัวหนึ่งอ่ะแบ่งครึ่งทำได้2อย่างนะคะอ๋อได้ก็
แล้วตอนนี้มีปลามีอาหารประจำจังหวัดนะคะ
ได้รู้
จังหวัดหนึ่งหนึ่งเมนูของเราจะเป็นต้มส้มปลาแรดจ้ะ
ไม่ได้สั่งนี่ไงแต่ครั้งหน้า ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากจ้ะพี่ขอบคุณค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวสรุป 1,020 บาทอ่ะ โคตรถูกอ่ะ6อย่างอ่ะ อาหารอย่างเดียวเนี่ยคือ980พอรวมน้ำข้าว1,020โคตรถูกไปเดี๋ยวถนนคนเดินปิดแล้วมั้งป่านเนี้ยไป
ไม่เอาของลง
นี่นะน้ำ
ส้มเช้ง
ส้มเช้ง <laughs> อร่อย มีไอติมด้วยนะ ไอติมนี้เท่าไหร่นะ
25
ไอติมมะพร้าว มันโคตรหอมอ่ะ ขนาดอิ่มแล้วเนี่ย <laughs> กินขนมอีก อร่อยดีหอมหอมมากอ่ะ ไป พัก
ไปดวงไปวันไหนละ เดี๋ยวกูได้ไปหา ถ้ากูว่างอ่ะ
โอ้โห จานเบ้อเร่อเท่อเลย
ขออนุญาตนะคะ นี่มะนาวเอาไว้ใส่น้ำอัญชันนะคะ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ อันนี้ของขวัญเป็นโจ๊กปลา อีกชุดหนึ่งเป็นข้าวน้ำพริกปลา โจ๊กอร่อย เป็นปลาแรดนะจ๊ะ เขาจะแบบกรอบๆมาให้แล้ว เป็นปลาทอดอะแต่มันกรอบๆอร่อยดี โจ๊กก็แบบว่าละเอียดละเอียด มาคู่กับปลาท่องโก แต่ปลาท่องโกไม่ร้อนแล้ว เป็นกล้วยให้ตลกนะ แล้วก็มีขนมครก ขนมครกก็ไม่ร้อนนะ น้ำอัญชัน แล้วก็น้ำเต้าหู้ น้ำเต้าหู้ยังร้อนอยู่ หวานนิดๆ น้ำพริกอร่อย มาคู่กับปลา1ชิ้น ไข่ลูกหนึ่ง ปลาแรด ทอดกรอบ เปรี้ยวๆเค็มๆ หวานนิดๆ สรุปว่าราคาที่พักนะคะ ขวัญจองผ่าน Agoda เนี่ย ห้องที่ขวัญนอนเนี่ยคือ 1,400 บาท แต่ว่าถ้าเกิดเราจองที่หน้าเพจเขาเนี่ยคือแค่ 1,200 บาทนะคะ ก็ จองหน้าเพจเอา แต่ว่านี่คือเรามาแบบกระทันหัน แล้วก็เหลือห้องสุดท้ายก็ต้องยอมนะคะ 9 โมงกว่าแล้ว move ฝั่งนั้นโรงแรมเราใช่ไหม เดี๋ยวเราข้ามมาร้านกาแฟกัน ก็ตู้เย็นอุ่นๆ เฮ้ยเหนียวนุ่ม ก็หอมนะ เข้ม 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 ขับรถได้ยาวๆเลย เข้มข้น เข้มไปแล้ว <laughs> อันนี้ลาเต้ เข้มมากโอ้ใครชอบเข้มๆก็ร้านนี้นะคะ คือมาอุทัยอะค่ะคือร้านนี้เป็นร้านดังร้านกาแฟร้านดังเก่าแก่มากนะชื่อเกาะจากเกสเฮาส์เราก็เดินตะลอกตอกแตกข้ามมานิดเดียว นะจ๊ะ ต้องมาต้องมา มาเที่ยวอุทัยนะจ๊ะ <laughs> ก็ได้ต้นไม้กลับบ้าน ขายอยู่ตรงเนี้ยข้างๆโรงแรม แต่ละก็ถึงเวลาอำลานะคะค่ำนี้ที่อุทัยนะคะเป็นเกสต์เฮาส์ที่น่ารักน่ารักอันหนึ่งของอุทัยเป็นไม้ๆเวลาเดินก็จะเอียดอาร์ตอาร์ตนิดนึงก็ต้องเข้าใจนะคะว่าเป็นบ้านไม้เก่านะแต่ว่าข้างเขาทำใหม่เนี่ยคือมันก็คือสะอาดสะอ้านนะห้องน้ำก็สะอาดที่หลับที่นอนหมอนก็นุ่มสบายก็คือเมื่อคืนนอนหลับสบายดีนะคะก็ ไปก่อนค่ะเดี๋ยวเราไปดูว่าไปไหนกันต่อดีเนาะ
2นะครับด้านในตรงไหนว่างจอดได้เลยครับ
หุบป่าตาดเขาก็มีค่าเข้านะคะคนละ30 บาท
ไม่ปล่อยไม่เลยเนี่ย
ก็ไม่ได้เหนื่อยเท่าไหร่นะที่นี่คืออากาศเย็นสดชื่นนะ เดี๋ยวมีไปต่อ นั่งเล่นๆไปงั้นแหละ ไป สวยดีนะ สูดอากาศสดชื่นเต็มปอดละ กลับ ไปลุยที่อื่นต่อนะจ๊ะ ตอนนี้ขวัญอยู่ที่วิหารทองคำนะคะ วัดท่าซุงเพราะเดี๋ยววิหารแก้วเนี่ยเปิดตอนบ่าย 2
ได้ที่ประชาสัมพันธ์ได้เลยนะคะรับแล้วเลี้ยวซ้ายได้เลยค่ะ ท่านใดที่จะขึ้นชมชั้น2ชั้น3มารับบัตร
ก็คือมีให้เรากราบสักการะพระวิสุทธิเทพ พระวิสุทธิเทพคือใคร ก็ไป Google เลยค่ะ โอ้เขาบอกว่า นะเอาสักหน่อยกันนะ เป็นเทวดาที่หมดกิเลสอยู่บนนิพพาน บ้างก็ว่าเป็นเทวดาดูแลเกศแก้วจุฬามณี บ้างก็ว่าเป็นบรมบิดาแห่งสรรพจิตทั้งสามโลกอยู่ดุสิต ท่านมีตำแหน่งที่สูงกว่าพุทธเจ้าหรอบ้างก็ว่าท่านคือองค์ปฐมที่จริงท่านคือใคร สุดท้าย วิสุทธิเทพหมายถึงพระอรหันต์ผู้หมดสิ้นกิเลสแล้วประมาณนี้แล้วกันนะคะ ไปตามหากันเอาเองนะคะต่อไปจะเป็นน้องขับรถออกไปนะ เข้าวิหารแก้วกันเนาะ ถูกป่ะเรียกวิหารแก้วถูกป่ะ วิหารแก้วที่มีร่างของ หลวงพ่อฤาษีลิงดำ วิหารแก้วเนี่ยเขาเปิด2ช่วงเวลานะคะ ช่วงเช้าคือ9โมงจนถึง 11:45 นะแล้วก็ปิด แล้วก็เปิดอีกทีนึงคือบ่าย 2ถึง4โมงเย็นนะจ๊ะ นี่คือประมาณสักบ่าย 3แล้วโหคนแน่นมาก แต่เราก็สักการะท่านเรียบร้อยไหว้เรียบร้อยก็จะกลับแล้วนะจ๊ะ เกือบจะไม่ได้กินแล้วนะก๋วยเตี๋ยวไก่เนี่ย น่าจะเป็นเจ้าสุดท้ายเพราะน่าจะปิดร้าน ที่นี่แบบชามละ40 บาทเอง รสเดิมรสเด็ดรสดีก๋วยเตี๋ยวไก่อุทัยธานีเป็นสีแห่งเมืองอุทัย เฮียตีก๋วยเตี๋ยวไก่ สรุปว่าชื่อร้านชื่ออะไรวะ มากำลังจะมาละก๋วยเตี๋ยวไก่ท้าพิสูจน์ อันนี้เป็นบะหมี่เขามีให้เลือกนะว่าจะเส้นกลมหรือเส้นแบนอันนี้ขอเลือกเส้นแบน โหดูคลักดีนะ อีกชามนึงอีกชามเป็นหมี่ขาว หน้าตาดี เป็นไงไหว้พระหิวจัด <laughs> เกาเหลาเพิ่ม รสจัดแล้วก็มีความมีกลิ่นซีอิ๊ว หน่อยๆเค็มๆ ไก่เปื่อย ร้อน ขอบคุณค่ะ เรียกว่าส้มลิ้มส้มลิ้ม ส้มลิ้ม อร่อยดี อันนี้เท่าไหร่อ่ะชามกี่บาทอ่ะเนี่ย
ไม่ทานนะพี่
บวกอ่ะ
น้ำเต้าหู้ แปะกว่า25ค่ะ
อันนี้เป็น30แล้วเนี่ย
อันนี้แปะกว่า25
โอเคขอบคุณค่ะ นะน้ำเต้าหู้เราใส่วุ้นกับใส่แปะก๊วย30 บาทนะอันนี้คือ25น้ำเต้าหู้แบบปกติ เย็น ใส่แปะก๊วยด้วย25 บาท มันเข้มข้น มันเข้มข้นไหนดูต่างกันไหมถ้าเป็นน้ำเต้าหู้ปกติ คือมันก็ไม่ได้มีกลิ่นชาเขียวนะมันกลิ่นน้ำเต้าหู้นั่นแหละ โหโคตรข้นอ่ะ แบบ ข้นมากอ่ะ แล้วขายดีจริงๆ อ๋อ เออหวานน้ำเต้าหู้ปกติก็อร่อยดีนะ เออน้ำเต้าหู้อร่อยหอม หอม เออดี25 บาท แต่ว่าถ้ามันปกตินะคือ10 บาท แต่นี่เราใส่ท็อปปิ้ง อร่อย เหมือนไม่อิ่มเลยกินก๋วยเตี๋ยวมาแล้วกินได้อีก คือมันต้องมาต้องกินไงถ้ามาอุทัยต้องกินนะกินหน่อยจริงๆต้องมีขนมปังสังขยานะคะเดินไปร้านปิดแล้ว โทรมาจะจองก็ไม่รับโทรศัพท์อดเป็นขนมปังสังขยา ชื่อไพพันธ์เป็นขนมปังสังขยา อดไม่มีบุญวาสนาต่อกัน น้ำเต้าหู้ก่อน อร่อยจนต้องหอบกลับบ้านก็เอากลับบ้านอีกน้ำเต้าหู้อีก2 ถุงแล้วก็ถั่วเขียวต้มน้ำตาลอีก2 ถุงนะจ๊ะหมดเนี่ยน้ำเต้าหู้4ถั่วเขียว2รวมเป็นเงินทั้งหมด105 บาท ไปกลับกรุงเทพกลับกรุงเทพ <laughs> กลับกรุงเทพได้นะจ๊ะ อิ่ม หวังว่าจะไม่ง่วงตอนขับรถกลับนะจ๊ะไป กลับบ้าน วันนี้ปิดคลิปไปก่อนนะคะ กับเมืองอุทัยธานีเมืองเล็กๆ แต่ว่าน่ารักของกินอร่อยแล้วก็ถูกมากๆค่ะ ที่พักก็น่ารักด้วยอีกเหมือนกันนะคะ ก็ไปก่อนแล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย